โอเค สวัสดีครับผม ก็ขออนุญาตมาพูดคุยกับเรื่องของหนังที่ผมเพิ่งดูมาหนึ่งเรื่องแล้วก็แบบชอบมากนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมชอบคนเดียวนะ แต่ว่านี่คือหนังที่ได้รับรางวัล Oscars นะครับ ในสาขาของภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม คือเรื่องนี้เป็นหนังสารคดีนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยสารคดีมันจะเป็นหนังที่น่าเบื่ออะไรอย่างนี้นะ ไม่เลย คุณต้องคิดว่านี่คือ เรียกว่าในยุคสมัยเนี้ยนะหนังที่เป็นหนังสารคดีแล้วเขาทำออกมาได้สนุกแบบไม่แพ้หนังที่เป็นหนังคนแสดงหรือว่าหนังแอนิเมชันเลยเนี่ย มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ตอนนี้หลายเรื่องเป็นอย่างนั้นนะสามารถที่จะเล่าเรื่องแบบมีตัวดีมีตัวร้ายมีตัวเอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยต้องถามเองเลยว่าเฮ้ยนี่มันหนังสารคดีจริงเหรอนะฮะอย่างบ้านเราก็ยังแบบมีหนังอย่างแบบ Come and See ที่เป็นหนังธรรมกายอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเขาก็ดำเนินเรื่องได้สนุกมากเลยนะฮะแต่อย่างเรื่องนี้คือต้องเรียกได้ว่าเป็นหนังที่ถ่ายทำยากนะเขาบอกว่าใช้เวลาเตรียมงานทั้งหมดรวมๆเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็น10 ปีเลยในการแบบ ทำแบบให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่เป็นสารคดีที่เป็นแค่การบันทึกอะไรสักอย่างแค่นั้นแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันเปิดประสบการณ์โลกใต้น้ำของเราอะที่ทำให้เราได้เห็นภาพอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยมองเห็นแล้วก็ได้เห็นความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสัตว์อีกชนิดหนึ่งซึ่งแบบตามปกติเวลาเราจะเห็นความสัมพันธ์ของสัตว์กับมนุษย์ใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยปลาโลมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าน้อยครั้งมากเลยคือผมว่าผมไม่เคยเห็นเลยที่แบบมนุษย์กับปลาหมึกจะเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> คือดูเรื่องนี้จบนะผมแทบจะไม่กล้ากินพวกไทโกยากิสักพักหนึ่งเลย <laughs> คือมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนนะครับที่เป็นมนุษย์ใต้น้ำกับปลาหมึกสายนะครับซึ่งเป็นปลาหมึกที่ มีอายุที่แบบไม่ได้ยืนขนาดนั้นนะคือเขามีอายุ ในอายุขัยของเขาคือจะประมาณ1ปีถึง2ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวเอกเนี่ยก็คือจะเป็นช่างภาพคนหนึ่งนะครับช่างภาพชื่อว่า Craig Foster เนี่ยเป็นช่างภาพสารคดีที่แบบเขาค่อนข้างที่จะแบบหมด passion กับชีวิตหมดไฟกับชีวิตจนนั่งแบบ ขอหายวับไปจากทุกคนหายไปจากโลกความเป็นจริงสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดำน้ำใต้ทะเลในแถวแบบพวกแอฟริกาใต้ซึ่งมันจะเป็นแหล่งที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาก็คือเขาเก่งมากเลยนะที่สามารถที่จะดำไปใต้ทะเลคือโอเคอาจจะแบบบ้านเขากับตัวทะเลอาจจะอยู่มีความใกล้เคียงกันนะฮะสามารถที่จะ แบบออกทะเลแล้วก็ไปดำน้ำแล้วก็ไปแบบสำรวจชีวิตสัตว์ใต้น้ำได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นคือเขาสามารถที่จะ พากล้องเนี่ยไปถ่ายทำอะไรต่างๆได้ซึ่งการถ่ายทำเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ใช่แบบธรรมดาเลยนะฮะเพราะว่ามันมีความแบบคือเหมือนเป็นหนังจริงๆเลยอ่ะมันมีความเหมือนกับ ฉากต่างๆมุมกล้องต่างๆเราจะเห็นโลกของสัตว์ใต้น้ำเราจะไม่ได้เห็นแค่ปลาหมึกอย่างเดียวแต่เราจะเห็นกุ้งหอยปูปลาเห็นสาหร่ายทะเล เห็นแม้กระทั่งตัวร้ายของเรื่องคือปลาฉลามอะไรเงี้ยซึ่งแบบหรือคือตัวอื่นๆมากมายอะไรเงี้ยที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนประกอบของระบบนิเวศอะแล้วบางทีเรารู้สึกว่าเวลาเราได้ยินข่าวที่แบบธรรมชาติถูกทำลายแบบพวกน้ำมันไหลลงทะเลสารพิษไหลทะเลคือเราว่าเราจะเศร้าใจกว่าเดิมอีกพอเราได้ดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนี้มันจะทำให้เห็นว่าไอ้ระบบนิเวศใต้น้ำต่างๆมันน่ารักมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบเวลาคุณดูหนังแบบพวก Finding Nemo อ่ะแล้วคุณจำได้ไหมภาพแบบ Nemo แล้วแบบว่าจะต้องไอ้ปลาการ์ตูนจะต้องไปเรียนหนังสือไปเป็นขบวนกันอะไรอย่างเงี้ยคือ เรื่องนี้มันก็มีภาพ feeling ประมาณนั้นอ่ะคือมันไม่ได้มีอนุบาลปลานะแต่ว่ามันเป็นแบบให้เห็นว่าระบบนิเวศทะเลมันมีความแบบมันไม่ใช่แค่สัตว์ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมามันก็มีความแบบถึงแม้ว่าจะต่างสายพันธุ์บางทีมันก็มีการเล่นกันมีการแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ เหมือนมันได้อยู่บ้านของมันเองซึ่งมันเป็นอะไรที่พอเราได้เห็นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะอะไรเงี้ยเราไม่ใช่แค่นั้นคือพอตัวเอกของเรื่องอะนะฮะคุณที่เป็นช่างภาพเนี่ยเขาก็ได้ดำน้ำลงไปเนี่ยเขาก็ไปเจอลูกปลาหมึกที่แบบเป็นปลาหมึกตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ค่อยๆเติบโตขึ้นมาแล้วเขาก็ใช้เวลาในการ มาเจอปลาหมึกตัวนั้นเรื่อยๆเขารู้สึกว่ามันแบบมีความ first impression ดีอะไรเงี้ยจากตอนแรกก็ยังดูแบบไม่ค่อยสนิทกันจนตอนหลังปลาหมึกตัวนั้นก็จะมาเกาะบนตัวบ้างมาเล่นกันบ้างมาอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งในแต่ละ part ของเรื่องเนี่ยมันก็จะมี conflict มี ประเด็นบางอย่างที่จะทำให้แบบเฮ้ยความสัมพันธ์นี่มันจะไปได้ไหมวะเฮ้ยอยู่ดีๆกล้องแม่งเผลอหล่นลงไปเกือบจะใกล้ตัวปลาหมึกแล้วปลาหมึกก็ตกใจหรืออะไรเงี้ยคือมันมีความอะไรหลายอย่างมากเลยซึ่งแบบ เหมือนกับสองทั้งคนและปลาหมึกมันก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันในการแบบว่า ในการสร้างความสัมพันธ์ต่อกันอะไรเงี้ยก็ต้องมีการตามไปง้อ <laughs> บางทีปลาหมึกก็ต้องมีการหนีโตหนีฉลามอะไรเงี้ยคือมันมีแบบหลาย moment มากๆมีตั้งแต่ moment แบบอบอุ่นยัน action ยันแบบ เห็นอะไรหลายอย่างนะฮะในความเป็นแบบคือหนังไม่ได้ยาวเลยหนังแค่ชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมง25นาทีเท่านั้นแต่ว่า เขาก็จะเป็นแบบภาพที่ดำน้ำไปใต้น้ำใช่ไหม ผสมกับฉากที่เขาจะแบบเหมือนกับมาเล่าเรื่องอ่ะก็คือเหมือนเป็นเหมือนนั่งสัมภาษณ์อ่ะแต่ว่าเขาจะเป็นแบบตัวเอกก็จะมานั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยว่า ประสบการณ์ที่เขาไปใต้น้ำในแต่ละช่วงแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็จะมีแบบตั้งแต่ day 1 ยัน day แบบโอ้โห300กว่าหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเติบโตที่แบบหมึกใต้น้ำจากเป็นหมึกเด็กกลายเป็นหมึกวัยรุ่นหมึกโตหมึกผสมพันธุ์ยันหมึกที่จะต้องแบบ พอมันไปถึงตอนท้ายที่เราก็จะรู้ว่าแบบมันก็จะถึงขั้นที่จะต้องแบบมีโอกาสจะต้องลาจากกันอ่ะ มันกลายเป็นฉาก friendship ที่แบบดูแล้วโอ้โห จี๊ดเลยนะมันเป็นมิตรภาพแบบ เฮ้ยมันจะต้องถึง moment นี้จริงๆเหรอคือเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเรายังเจ็บปวดเลยฉะนั้นเราว่าถ้าเป็นเขาอ่ะเขาต้องรู้สึกมากแน่ๆแล้วเขาเองเขาก็เกือบจะร้องไห้ออกจอเลยคือแบบ มัน touching มากๆครับมันไม่น่าเชื่อจริงว่าแบบ แล้วปลาหมึกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีหัวสมองนะมันคิดเป็นมันเข้าใจคนมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในแบบที่เหลือเชื่อแล้วหลายครั้งคือมันเป็นสัตว์ที่สามารถแบบ ปรับตัวในใต้ท้องทะเลได้ดีเยี่ยมมากๆอ่ะอย่างตอนที่เวลามันโดนสัตว์อะไรล่าอะไรเงี้ยคุณต้องลองไปดูเองว่ามุกของมันแต่ละมุกเนี่ยจะเป็นยังไงในการหลบศัตรูของมันอะไรเงี้ยคือเนี่ยคือความน่าทึ่งที่เราเห็นว่า สัตว์โลกสามารถทำได้แล้วก็สัตว์หลายชนิดที่สามารถที่จะเนี่ย แสดงสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเพราะว่าเราก็จะรู้แค่ปลาหมึกว่ายไปว่ายมาใช่ไหมแต่ว่าพอเราได้เห็นโลกของปลาหมึกที่มันมากกว่านั้นผ่านการสำรวจของคุณเครกฟอสเตอร์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแบบ มันมี something ที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้คำว่า Octopus Teacher เนี่ยมันคือการที่แบบเราได้เห็นหมึกตัวหนึ่งมี life cycle ของมันแค่ปีหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันได้สอนชีวิตเราอะเวลาแบบเหมือนเราหมดไฟเราไม่รู้จะไปยังไงอะไรเงี้ยอย่างน้อยการปรับตัวเหมือนที่ปลาหมึกเขาพยายามทำอะมัน เป็นสิ่งที่น่าทึ่งแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่ถ้าเราจะต้องอยู่สู้ในโลกวันข้างหน้าในวันต่อๆไปเนี่ย เราจะต้องจัดการยังไงเราจะต้องพลิกแพลงยังไงเราจะต้องหากลยุทธ์ยังไงซึ่งบางทีเนี่ยมันเข้ามากระทันหันเหมือนโควิดอย่างเงี้ยแม่งอยู่ดีๆปิดแล้วล็อกดาวน์อะไรเงี้ยเราไม่รู้จะเอายังไงอะไรเงี้ยคือเนี่ยการที่เอาเวลามาได้ดูสัตว์สำรวจโลกใต้น้ำสักนิดนึงอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้เข้าใจชีวิตเลยนะว่ามันไม่ใช่ว่า จะคนจะสัตว์จะอะไรต่างๆทุกคนต้องพยายามที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดไปให้ได้ถึงวันข้างหน้าทั้งนั้นอะไรเงี้ย นะครับจนถึงว่าวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับแล้วก็ คือเราก็เลยได้เห็นว่ามันเป็นหนังที่มีความสัมพันธ์ที่งดงามซึ่งแน่นอนว่าหัวใจของมันสามารถถูกถ่ายทอดมาในหนังได้งดงามมากๆแต่ไม่ใช่แค่นั้นคือในแง่ของภาพการ mix เสียงการถ่ายทำมีมุมโดรนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเขาถ่ายยังไงนะแต่ว่ามัน ทำมาแล้วมันดูแล้วแบบโอ้โห ดีมากเลยดูแล้วมันแบบ โคตร professional เลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ story ที่หาได้ง่ายๆเลยมันเป็น story ที่ unique มากมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากแล้วก็ การที่เขาสามารถบันทึกเรื่องนี้ได้ในช่วงชีวิตหนึ่งของเขาอ่ะผมว่ามันแม่งคือแบบคือการบันทึกประสบการณ์ความทรงจำนะก็เป็น ทั้งเป็นความทรงจำที่งดงามที่สุดในชีวิตเขาอีกหนึ่งเรื่องนะแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ชาวโลกจะได้เห็น ความสัมพันธ์ระหว่างปลาหมึกกับคนได้อีกด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมว่า มัน beyond ไปมากกว่าแค่คนกับสัตว์แบบ ม้ากับแมวกับหมากับอะไรเงี้ยที่เราจะได้เห็นกันทั่วๆไปอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้ หายากเพราะว่าการที่จะต้องไปถ่ายทำใต้น้ำขนาดนี้หรือว่าใช้ความมุ่งมั่นหรือว่าการตั้งกล้องรอให้เกิด moment อะไรต่างๆผมว่าทุกอย่างนี่คือแบบโอ้โหแม่ง magical มากๆจริงนะครับฉะนั้น ถ้าคุณมีโอกาสลองดูนี่ไม่ใช่สารคดีน่าเบื่อนี่คือสารคดีที่แบบดูแล้วแบบมันได้สอนเราจริงๆว่าแบบชีวิตเราคือ มันเป็นอย่างนี้แหละมันคือสิ่งที่มหัศจรรย์นะฮะที่เราได้อยู่บนโลกใบนี้นะก็แบบ มันจะมีอะไรที่เรายังไม่เห็นอีกเยอะยังไม่ได้ถูกสำรวจยังไม่ได้ถูกค้นพบฉะนั้นเนี่ย ในแง่ธรรมชาติเองอ่ะ พอดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยอย่าไปทำลายมันมากเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีที่ทางของมันมันมีแบบ สิ่งมีชีวิตอีกเยอะแยะที่เราไม่รู้จักนะก็เขาก็ต้องการสเปซของเขาก็มีโลกของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเราเลี่ยงได้ในการแบบ ทำอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อธรรมชาติก็เลี่ยงซะอะไรเงี้ยนะครับดูแล้วก็รู้สึกว่า <laughs> น้องหมึกน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำอยากให้ไปดูกันนะถ้ามีโอกาสนะครับหาดูได้ไม่ยากเลยเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Netflix ภูมิใจนำเสนอนะครับฉะนั้นคุณดูใน Netflix นะก็น่าจะอยู่เรื่อยๆไม่ได้มีเอาออกนะครับ โอเคก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวหนัง สารคดีเรื่องนี้นะครับเพราะเป็นของ Netflix Original ด้วยนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปมันยังอยู่ตลอดแน่นอนนะครับฉะนั้นใครมาฟังผมเร็วช้าเนี่ยก็ไปดูหนังเรื่องนี้กันได้นะครับถ้ามีโอกาส นะครับโอเคใครที่อยากจะตามรีวิวอื่นๆของผมหรือว่าพูดคุยภาพยนตร์อื่นๆก็หรือซีรีส์นะฮะก็มา Subscribe ติดตามกันได้ในช่อง บิ๊กNapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับก็จะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะก็จะเป็นเรื่องภาพยนตร์หรือเรื่องอื่นๆก็ติดตามกันแล้วแต่โอกาสนะครับส่วนวันนี้ก็ไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ